สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดักซานี่จวดอย่างเดียวแฟนหงแดงเฮข่าวใหญ่ล่าสุดนะครับฟลอเรียนเวียสตกลงย้ายซบลิเวอร์พูล สะเทือนตลาดฟลอเรียนเวียสตอบตกลงเงื่อนไขซบลิเวอร์พูลสล็อตกล่อมสำเร็จจอทุบสถิติสโมสร วงการฟุตบอลยุโรปสั่นสะเทือนอีกครั้งนะครับเมื่อมีรายงานข่าวที่น่าตื่นเต้นระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษใกล้ที่จะปิดดีลครั้งประวัติศาสตร์หลังมีข่าวว่าฟลอเรียนเวียสเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะชาวเยอรมันของไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวที่สำคัญทั้งหมดและตอบตกลงที่จะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือระบุนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลได้ลงสนามเจรจาด้วยตนเองโดยมีการโทรไปพูดคุยโดยตรงกับเวียสเพื่อนำเสนอโปรเจกต์และวิสัยทัศน์ของทีมซึ่งประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวใจดาวเตะดีกรีทีมชาติเยอรมนี ยิ่งไปกว่านั้นนะครับแหล่งข่าวภายในของลิเวอร์พูลยังเปิดเผยด้วยว่าสโมสรได้อนุมัติงบประมาณระดับทำลายสถิติค่าตัวนักเตะของสโมสรเพื่อเป็นการฉีกสัญญาและค่าเหนื่อยในการดึงตัวเวียสมาร่วมทีมแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในการเสริมทัพครั้งนี้ มีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในวันเดียวกันนี้ตามเวลาท้องถิ่นเวียสได้ปฏิเสธข้อเสนอจากไบเยิร์นมิวนิกคู่แข่งสำคัญที่ต้องการตัวเขาเช่นกันนั่นทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนของนักเตะ ขณะนี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเบอร์เลเวอร์คูเซ่นต้นสังกัดของเวียสซึ่งทางฝั่งห้างขายยาเองก็มีความเชื่อมั่นอย่างสูงว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมดังจากอังกฤษได้ในเร็ววันนี้ หากการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริงนะครับจะถือว่าเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญและเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตพร้อมแล้วที่จะกลับมาท้าทายความสำเร็จอย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้าอีกครั้งในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลเดอะค็อปทั่วโลกเป็นอย่างมากนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับจากสกายสปอร์ตเยอรมนีนะฮะที่มานั่นก็คือฟลอเรนซ์ แพลเทนเบิร์กนะฮะเตรียมจวด สัญญาณบวกเวียสตกเป็นข่าวเริ่มมองหาบ้านในลิเวอร์พูลบาเยิร์นหวั่นโดนปาดหน้า ความหวังของหงแดงลิเวอร์พูลในการคว้าตัวฟลอเรนเวียสยอดเพลย์เมเกอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดูจะสดใสขึ้นอีกขั้นเมื่อมีรายงานล่าสุดจากคริสเตียนฟอลผู้สื่อข่าวคนดังของบิลสื่อชั้นนำในเยอรมนีอ้างว่าดาวเตะทีมชาติเยอรมนีได้เริ่มมองหาบ้านพักในเมืองลิเวอร์พูลแล้ว นับเป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ในการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดกับบาเยิร์นมิวนิก ฟลอสนะครับได้เปิดเผยผ่าน FC Bayern Insights ว่าไบเยิร์นมิวนิกยังคงเชื่อมั่นว่าครอบครัวของเวียสได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะย้ายไปร่วมทีมในปี 2025 หรือปี 2026 แต่สถานการณ์ล่าสุดทำให้ยักษ์ใหญ่บาวาเรียเริ่มกังวลเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเล็กน้อย เนื่องจากไม่คาดคิดว่าลิเวอร์พูลจะกล้าทุ่มเงินมหาศาลถึงระดับนี้ แม้จะเคยมีกรณีของมอยเซ่ไกเซโดที่พวกเขายื่นข้อเสนอ 111 ล้านปอนด์แต่ไม่สำเร็จ เราได้ยินมาว่าฟลอเรียนส์เริ่มมองหาบ้านในลิเวอร์พูลแล้ว ฟลอสกล่าว ครอบครัวของเขากำลังเล่นเกมนี้อย่างเปิดเผย พวกเขาแจ้งไบเยิร์นถึงการเจรจากับลิเวอร์พูลและก็แจ้งกับลิเวอร์พูลถึงการเจรจากับไบเยิร์นเช่นกัน สถานการณ์นี้ตอกย้ำว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทุ่มงบประมาณกว่า 100 ล้านปอนด์เพื่อลายเซ็นของเวียตซึ่งสร้างผลงานน่าทึ่งกับเลเวอร์คูเซนโดยอาจเป็นตัวเลขที่ไบเยิร์นมิวนิกไม่พร้อมที่จะสู้ราคา โดยเฉพาะหลังจากที่มีรายงานมาว่าหงแดงได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้า การที่ลิเวอร์พูลผลักดันค่าตัวขึ้นสูง อาจเป็นกลยุทธ์ที่สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน การที่เวียสเริ่มวาดภาพชีวิตในเมอร์ซีไซด์ถือเป็นก้าวสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนว่ากรณีของซูเปอร์สตาร์รายอื่นๆ ที่เคยมีข่าวกับทีมเช่นคีลิยัน เอ็มบัปเป้ซึ่งไม่เคยมีรายงานว่าเข้าใกล้ถึงขั้นมองหาที่พักอาศัย การตัดสินใจมองหาบ้านจึงเป็นการตอกย้ำว่าดาวเตะในวัย 22 ปีกำลังพิจารณาการย้ายทีมครั้งนี้อย่างจริงจังทำให้โอกาสที่หงแดงจะปิดดีลนี้สำเร็จมีสูงมาก สล็อตต่อกับอาร์เตต้าอ้างมีไว้สำหรับทีมที่ไม่ได้แชมป์หลังพาหงแดงผงาดพรีเมียร์ลีก ภายหลังการสร้างประวัติศาสตร์ผ่านลิเวอร์พูลเถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาลแรกที่เข้ามากุมทัพอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์ได้ออกมาสัมภาษณ์ที่ถูกมองว่าเป็นการกล่าวพาดพิงถึงมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลคู่แข่งสำคัญในการลุ้นแชมป์อย่างมีนัยสำคัญ ประเด็นนี้นะครับเริ่มต้นจากที่อาร์เตต้ามักให้สัมภาษณ์ในช่วงท้ายฤดูกาล โดยระบุถึงปัจจัยใบแดงและอาการบาดเจ็บว่าส่งผลกระทบต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทัพปืนใหญ่ที่ต้องพลาดท่าให้กับหงแดงในโค้งสุดท้าย ล่าสุดนะครับสล็อตได้ตอบโต้ประเด็นดังกล่าวผ่าน BBC Sport อย่างเผ็ดร้อนว่าข้อแก้ตัวทั้งนั้นมีไว้สำหรับทีมที่ไม่ชนะลีก ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวเสริมว่าข้อแก้ตัวเหล่านี้คุณสามารถยกให้กับลิเวอร์พูลได้มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้ใช้เงินมากนักหรือไม่ได้นำผู้เล่นใหม่เข้ามาหรือการเข้ามารับงานต่อจากคนอื่นสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นข้อแก้ตัวสำหรับทีมที่ไม่ชนะลีกและมันเป็นเรื่องดีที่เรามีข้อแก้ตัวเหล่านี้ทั้งหมดแต่เราก็ไม่ต้องใช้มันเพราะเรายังคงคว้าแชมป์มาได้ การชนะของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ถือว่าสมศักดิ์ศรีด้วยฟอร์มการเล่นอันแข็งแกร่งอย่างไรก็ตามการป้องกันแชมป์และการท้าทายในเวทียุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในปีนี้ จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญในฤดูกาลหน้าท่ามกลางคู่แข่งอย่างแมนซิตี้และอาร์เซนอลที่หมายมั่นปั้นมือจะกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่รวมถึงทีมอื่นๆที่พร้อมเสริมทัพสร้างความแข็งแกร่ง อนาคตยังเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากแต่ภารกิจเร่งด่วนของหงส์แดงคือการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อรักษาความได้เปรียบและต่อยอดความสำเร็จต่อไป อาร์เนอร์ สล็อตเปิดอกเผยเหตุผลเมินสเปอร์อีกทีมดังก่อนเลือกหงส์แดงชี้ครอบครัวและความเหนือชั้นของลิเวอร์พูลคือปัจจัยสำคัญ อาร์เนอร์ สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่เพิ่งพาหงส์แดงผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกที่เข้ามากุมทัพ ได้ออกมาเปิดใจถึงเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญก่อนมารับตำแหน่งในถิ่นแอนฟิลด์โดยยอมรับว่าเคยปฏิเสธข้อเสนอจากท็อตแนมฮอตสเปอร์และอีกหนึ่งสโมสรดังในอังกฤษก่อนที่สุดท้ายจะเลือกหงส์แดงอย่างไม่ลังเลสล็อตให้สัมภาษณ์กับสื่อดัตช์รวมถึง PZC ว่าการไม่ไปสเปอร์เป็นเรื่องของครอบครัวถึง 99% โดยเขาเล่าถึงการพูดคุยกับลูกๆและความต้องการของลูกสาวที่อยากใช้เวลากับเพื่อนในช่วงปิดเทอมมากกว่า นอกจากนี้เขายังมองว่าการย้ายจากเฟเยนูร์ดไปสเปอร์โดยตรงเป็นเรื่องใหญ่มาก ไม่ใช่แค่สเปอร์เท่านั้นแต่ยังมีอีกสโมสรหนึ่งที่ผมจะไม่เอ่ยชื่อซึ่งผมต้องเข้าไปนำเสนอแนวทางการเล่นและแข่งขันกับโค้ชคนอื่นๆเพื่อให้ได้รับการพิจารณาสล็อตกล่าวเสริมอย่างไรก็ตามสถานการณ์พลิกผันเมื่อลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามาเมื่อลิเวอร์พูลเข้ามาทุกอย่างก็แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงสล็อตยืนยัน ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าลิเวอร์พูลอีกแล้วผมบอกเอเย่นต์ของผมราฟาเอลลาพิเมนตาว่าผมต้องการรู้ว่าผมเป็นผู้สมัครเพียงคนเดียวหรือไม่ถ้าไม่ใช่ผมไม่รู้ว่าผมจะดำเนินการต่อไปหรือไม่ ความประทับใจในความเป็นมืออาชีพของหงส์แดงเป็นอีกปัจจัยสำคัญลิเวอร์พูลดำเนินการแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันสร้างความประหลาดใจให้กับผมมากมายที่เขารู้จักผมดีขนาดนั้นรวมถึงการที่ติดต่อมาก่อนหน้านี้จากจูเลียนวอร์ดซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของลิเวอร์พูลที่เคยมาเยี่ยมชมการทำงานของผมซึ่งภายหลังผมถึงตระหนักดีว่าการมาเยือนนั้นมีจุดประสงค์แอบแฝงแสดงเห็นถึงความพิถีพิถันของลิเวอร์พูลการตัดสินใจของสล็อตได้รับการพิสูจน์แล้วว่าถูกต้องเมื่อเขาสามารถนำทีมประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกโดยสุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลจะมีการเฉลิมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการซึ่งเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมจะเป็นผู้ชูถ้วยแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลปิดท้ายฤดูกาลที่น่าจดจำของพวกเขา เจอร์เก้นคล็อปส่งสารถึงแอนฟิลด์หงแดงเตรียมฉลองใหญ่แชมป์ลีกสมัยที่ 20 สุดสัปดาห์นี้กำหนดการพาเหรดวันจันทร์ เจอร์เก้นคล็อปนะครับได้ปรากฏตัวอดีตบรมกุนซือเจอร์เก้นคล็อปร่วมงานการกุศล LFC Foundation และส่งข้อความพิเศษถึงแฟนๆก่อนการฉลองใหญ่บรรยากาศแห่งความสุขนะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเจอร์เก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมขวัญใจเดอะคอปได้ส่งข้อความสุดพิเศษจากงาน LFC Foundation Gala Ball เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในขณะที่สโมสรลิเวอร์พูลเตรียมจัดงานเฉลิมฉลองการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ในสุดสัปดาห์นี้ อดีตเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งทูตกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิสโมสรได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานเลี้ยงการกุศลดังกล่าวณมหาวิหารแองกิลกันอันโออาของเมืองลิเวอร์พูลร่วมกับโครงการ Flower Race ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของเหล่าตำนานนักเตะของสโมสรรายงานล่าสุดยืนยันว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับมีกำหนดการที่จะพำนักอยู่ในย่านเมอร์ซีไซด์ต่อไปเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในโมเมนต์สำคัญเมื่อทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต จะทำการชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024-2025 อย่างเป็นทางการณสนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมนี้หลังจบเกมลีกนัดสุดท้ายที่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคริสตัลพาเลซส่วนการเฉลิมฉลองรถแห่นะครับจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคมโดยทัพนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลจะนำถ้วยแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ของสโมสรขึ้นกระบวนพาเหรดแห่ฉลองแชมป์ไปรอบเมืองเริ่มต้นด้วยเวลา 14.30 ตามเวลาท้องถิ่นเพื่อให้แฟนบอลได้ร่วมยินดีกับความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นี้อย่างเต็มที่ จับตาเบอร์เสื้อ VS ที่แอนฟิลด์หากดิวประวัติศาสตร์สำเร็จหงแดงมีเลขมงคลรอเพียบ 23 27 เป็นเต็งหนึ่ง เบอร์เสื้อสุดฮอต 23 และ 27 หาก VS ย้ายมาจริงหมายเลข 23 ที่ VS เคยใส่ให้กับทีมชุดใหญ่ของเลเวอร์คูเซ่น 4 ปี คือตัวเลือกที่น่าจับตาและเป็นเบอร์ที่เจ้าตัวคุ้นเคย กระแสข่าวการย้ายทีมของฟลอเรน เวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลยังคงร้อนแรงต่อเนื่องล่าสุดมีการคาดการณ์ถึงหมายเลขเสื้อที่ดาวเตะทีมชาติเยอรมนีอาจเลือกสวมใส่หากการย้ายทีมที่อาจทำลายสถิติสโมสรเกิดขึ้นจริงโดยมีหลายเบอร์ที่น่าสนใจและมีความผูกพันกับเจ้าตัวรออยู่ แม้ว่านักเตะใหม่อย่างอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์จะยังคงสวมเสื้อหมายเลข10ที่คุ้นเคยแต่สำหรับ VS หากย้ายมาจริงหมายเลข23และ27ถือเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นอย่างยิ่งเนื่องจากเขาเคยสวมทั้งสองเบอร์นี้สมัยแจ้งเกิดกับเลเวอร์คูเซ่นโดยหมายเลข23คือเบอร์ที่เขาใช้กับทีมเยาวชน U19 ปีก่อนจะเปลี่ยนมาสวมเสื้อเบอร์27ให้กับทีมชุดใหญ่ถึง4ปีเต็มและพัฒนาฝีเท้าจนได้รับเสื้อหมายเลข10ในปี 2023 นะครับ ที่สำคัญหมายเลข 23 ยังเป็นเบอร์ที่มีความหมายกับหงแดง โดยเคยเป็นเบอร์ของตำนานอย่างเจมี่ กาลเกอร์และร็อบบี้ ฟาวเลอร์ก่อนที่ร็อบบี้ ฟาวเลอร์จะเปลี่ยนไปใช้เบอร์ 9 ส่วนผู้เล่นคนสุดท้ายที่ใช้เบอร์ 27 คือดิวัค โอลิกี้ฮีโร่ในความทรงจำของเหล่าเดอะค็อป นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีเบอร์ 6 12 13 15 และเบอร์ 16 ที่ว่างอยู่ และอาจมีเบอร์อื่นๆวางเพิ่มหากมีการย้ายออกของนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ รายงานจากเดลิตินะครับสื่อชื่อดังระบุว่า เวียสมีแนวโน้มสูงที่จะย้ายซบลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ ถึงขั้นมีการอ้างว่าดาวเตะทีมชาติเยอรมนีในวัย 22 ปี ได้เดินทางมามองหาที่พักอาศัยในประเทศอังกฤษแล้ว ผลงานของเวียสในฤดูกาลที่ผ่านมาโดดเด่นอย่างมาก โดยเขายิงไปถึง 16 ลูกกับอีก 15 แอสซิสต์ให้กับเลเวอร์คูเซนในฤดูกาล 2023-2024 เขาคือหนึ่งในขุนพลสำคัญภายใต้การคุมทีมของซาบี อลอนโซที่พาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันแบบไม่แพ้ใครตลอดทั้งฤดูกาล เป็นที่เข้าใจกันว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนมักต้องการขายนักเตะคนสำคัญให้กับสโมสรในต่างประเทศ มากกว่าที่จะขายให้กับคู่แข่งโดยตรงในบุนเดสลีกาซึ่งอาจเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อลิเวอร์พูลในการแข่งขันกับไบเอิร์นมิวนิกที่ตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวเวียสเช่นกัน อย่างไรก็ตามท่ามกลางกระแสข่าวสเตฟาน เอฟเฟนแบร์กตำนานนักเตะของไบเยิร์นได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เวียสถึงความลังเลในการตัดสินใจอนาคต โดยกล่าวหาว่าการที่ดาวรุ่งรายนี้ยังไม่มีการแถลงข่าวที่ชัดเจน ถือเป็นท่าทีที่ไม่สมศักดิ์ศรี และทำให้ทุกฝ่ายยังคงมืดมน ซึ่งเป็นเรื่องน่าเบื่อและไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ เชือดกันนิ่มๆ สล็อตยอมรับไม่ปลื้มทัศนคติเทนในการฝึกซ้อม อาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับออกมาฟาดแรงตรงๆด้วยการยอมรับว่าไม่พอใจทัศนคติของเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมหงแดงในการฝึกซ้อม และเคยพูดเรื่องความทุ่มเทในการเล่นกับแข้งรายนี้ไปแล้วหลายครั้ง เทนต์ อเล็กซานเดอร์โนนะครับจะแยกทางกับลิเวอร์พูลหลังจบการแข่งขันนัดสุดท้ายของฤดูกาลก่อนจะย้ายไปยังเรอัลมาดริดในปีหน้า และสล็อตยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะให้ดาวเตะในวัย 26 ปี ลงสนามในเกมพบกับคริสตัลพาเลซเพื่ออำลาแฟนบอลหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับในการแถลงข่าวล่าสุดก่อนเกมพบกับพาเลซนั้นสล็อตยืนยันว่าอเล็กซานเดอร์โนจะมีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองแชมป์แน่นอน แต่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่ารู้สึกไม่ค่อยพอใจกับการทำงานของฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษ โค้ชชาวดัตช์นะครับในวัย 46 ปี กล่าวว่า ผมคิดว่าโมซาลาห์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไปบ้างแล้ว ว่าทำไมเขาถึงอยู่ในออฟฟิศของผมช่วงปรีซีซั่น และเหตุผลนั้นคล้ายคลึงกับกรณีของเทรนต์มาอยู่ในออฟฟิศของผมช่วงต้นฤดูกาลบางทีเขาอาจเคยกล่าวไว้ว่าถึงจุดหนึ่งเขาจะต้องย้ายออกไป ดังนั้นทำไมผมถึงจะพูดมันไม่ได้ล่ะ บางทีนี่อาจเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ผมจะมอบให้กับชาบีอลอนโซได้ ผมเองไม่ค่อยพอใจกับทุกนาทีที่เขาโชว์ฟอร์มในสนามซ้อมสักเท่าไหร่ ในมุมมองของผม บางช่วงเวลาของเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกนิดหน่อย อีกมุมก็คือเขายังมีช่องว่างให้พัฒนา และนี่คือสิ่งที่เราได้พูดคุยกัน ผมยังบอกกับเขาด้วยว่า คุณเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมกว่าที่หลายคนคิด แต่โชคร้ายที่คุณไม่ได้โชว์สิ่งนั้นออกมาอยู่เสมอ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้ง คนอื่นถึงมองว่าคุณเล่นเกมรับไม่ดี หากเขาสามารถมีสมาธิและตั้งใจเต็มที่แบบต่อเนื่อง จะมีผู้เล่นไม่มากนักที่สามารถเอาชนะเขาได้ เพราะเขาทั้งรวดเร็วคล่องตัวและมีจิตใจที่ยอดเยี่ยม แต่เราต้องแสดงสิ่งเหล่านี้ออกมาในทุกๆเกมในโลกของเรา การถูกตัดสินไม่ได้ขึ้นอยู่กับ 34 นัดที่เราทำผลงานได้ดีเท่านั้น แต่ยังรวมถึง 4 นัดที่เราเล่นได้ไม่ดีด้วย เหล่านี้แหละที่เราได้พูดคุยกันไว้ตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นสล็อตกล่าวทิ้งท้ายนะฮะ กาวาลัสเคเลียยกเทรนส์แบ็คขวาลิเวอร์พูลคือกองหลังหินที่สุดที่เคยเจอ คนนี้เก่งจริง คาวิซ่าคาวารัสเคเลียนะครับปีกตัวจี๊ดของเปเช ยอมรับว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาลิเวอร์พูลคือแนวรับที่เล่นด้วยยากที่สุดเท่าที่เคยเผชิญหน้า แม้หลายคนจะวิจารณ์เรื่องเกมรับก็ตามนะครับ คาวิซ่าคาวารัสเคเลียนะครับปีกคนสำคัญของปารีสแซงต์แชร์แมงเผยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาดาวดังของลิเวอร์พูลเป็นกองหลังที่เล่นด้วยยากที่สุดเท่าที่ตนเคยเจอมา ถึงแม้หลายคนมองว่าอเล็กซานเดอร์โนมีจุดอ่อนอยู่ที่เกมรับ แต่ไม่ใช่สำหรับสตาร์ทีมชาติจอร์เจียในวัย 24 ปี ที่เคยดวลกับดาวเตะหงแดงมาแล้วในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จริงๆที่ฝรั่งเศสก็มีเยอะเลย พวกเขารวดเร็วและเล่นด้วยยากมาก แต่ผมขอเลือกอาโนเขาโคตรเก่ง จริงๆแล้วมันก็มีหลายคนแหละ ผมบอกไม่ได้หมดหรอก แต่ผมคิดถึงแต่ตอนที่ผมเล่นอยู่กับปารีสเท่านั้น และคนที่ผมเล่นด้วยยากที่สุดก็คือเขา กาวาเลสกิเลียนะครับกล่าวในขณะให้สัมภาษณ์กับลิโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนยู เมื่อเร็วๆนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับฟลอเรนเวียตนะครับใกล้แล้วสุดๆนะครับบาเยิร์นเนี่ยน่าจะถอนแล้วแหละครับเพราะว่าฟลอเรนเวียตเขาเลือกลิเวอร์พูลนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นดีลที่ค่อนข้างเป็นดีลใหญ่นะครับใช้เงินค่อนข้างเยอะแต่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกล้าลงทุนให้นะครับสุดๆไปเลยยุคใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับฟิมปงฟลอเรนเวียตเคอร์เกสนะครับขอ3ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วไปลุ้น ในตำแหน่งศูนย์หน้าอีกนะฮะตัวเป้านะฮะก็มีข่าวเชื่อมโยงเยอะเลยนะครับช่วงนี้ตลาดนักเตะนะครับใกล้จะเปิดแล้วข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับจะเยอะหน่อยในช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับส่วนแฟนๆเนี่ยโอ้โหถล่มแอดมินเยอะเลยนะครับมา ต่อว่านะครับแล้วก็มาด่าถากถางนะครับไม่เป็นไรแอดมินก็จะรับไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นข่าวการซื้อขายนะครับมีพลิกไปพลิกมาได้ดังนั้นก็อย่าลืมติดตามแอดมินนะครับจะนำเสนอข่าวสโมสรของพวกเราแบบเต็มอิ่มจุใจทั้งเช้าทั้งเย็นทุกวันนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ